สบายดีป้าลุง สบายดีตอนค่ำๆเนาะ มื้อนี้เฮ็ดหยังเกาะ
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่ป้าน้าอา
สบายดีป้าลุง สบายดีพี่ป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนเด้
อ เฮ้อลูก เฮ้อ
กล้ายามค่ำๆเด้อ
ฮะ โทรศัพท์แม่มึง
หลกกล้ายามค่ำพี่น้องเอ้ย
เฮามามุมนี้เนาะพี่น้อง บาดนี้ มุมเมื่อกี้นี่ตากล้องแดด ตากล้องเหลื่อมตา มันเลยบ่อยากคักปานใด
หลกกล้านำกันพี่น้อง
ย้ายมุมบาดนี้ บรรยากาศกะบ่ค่อยดีปานใดเนาะ
แดดพี่น้อง
เออ โพดว่าแดด
แต่ว่าไคอยู่ ไคมีฮ่มไผ่
เปรมคือบ่มาหลกอยู่ฮ่มพี้ เออ หมอนี่ โอ้ย ฮอด 50 มัดแล้วบ่เนาะ
กายแล้ว
กายเพิ่นว่า 50 มัดกะหา อันกายกะกายเด้ กายส่ำกำปั้น กล้ามันอ่อนเนาะ
กล้าอ่อน พี่น้องเอ้ย กล้าบ่ได้มีหญ้ามี
หลกง่ายเป็นตาสิได้ไวอยู่เนาะ กล้านี่เนาะ
หลกง่ายกล้านะ บ่หาแต่เตนะ หลกขึ้นมา
เออ ใส่เบิ่งดูหา หากเบิ่งดูหา ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
มาสิไปหลกใกล้ๆก็พี่น้อง
บรรยากาศค่ำๆพี่น้องเอ้ย ยามไฮ่ยามนามันก็แนวนี้แหละเนาะ ยามไฮ่ยามนามันก็มีแต่หลกกล้าดำนาแหละเนาะพี่น้อง
พี่น้อง
แดดแม่งๆก็บ่ได้อยู่แล้ว ย่านนาบ่แล้ว คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินข้าวเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่น
เออ มื้อแรกเพิ่นว่า แหกมานหรือว่าแหกเจ็บแอวเนาะ มื้อแรกนี่เนาะ
ป้าหมวยเพิ่นอันหลกอันกล้าไปนำ เก็บแมงขนูนไปนำ
เออ
พอได้ขั่วแลง
แมงขนูนหรือว่าแมงจีนูนน่ะเนาะ
แม่น
ขั่วแลงเพิ่นว่า โอ้ สงสัยเพิ่นสิขั่วป่นเนาะพี่น้อง ส่ำนี่ <laughs> สงสัยเพิ่นสิขั่วป่นอยู่ เพราะว่านับโตกะคู่เนาะ
เอามันตกล่มเลย เก็บขึ้นให้ป้าเนี่ย
ล่ม โอ้ ลงมาอันน่ะ หลกกล้าเพิ่นก็มีของกินมากินนำพู้น เห็นแต่ถ้วยเปล่า มีติบข้าวน้อยขาแม่เนาะพี่น้องนี่
กล่องข้าวน้อยขาแม่
กล่องข้าวน้อยขาแม่ โอ้ คักคักคัก
เปลี่ยนเป็นกล่องข้าวน้อยขาผัว
กล่องข้าวน้อยขาผัวไคอยู่พี่น้อง อัน
อย่าเด้
ลูกไผ่เพิ่นพาลุกดำนาแต่เช้าเนาะ แม่ย่ากับพ่อปู่เอาข้าวมาแต่บ้าน สิเอาติบน้อยมาสิลูกไผ่ขาย่าเด้อพี่น้อง <laughs> เว้าหลิ้นเว้าหัวเด้อพี่น้องเด้อ อย่าถือสาเด้อ
ลูกไผ่กับลูกชายขาแม่
ลูกไผ่กับลูกชายขาแม่กับพ่อ หิวข้าว
ยังกะเกิน คันหิวกะขึ้นแล้ว คันแม่นข่อยนี่
เว้าหลิ้นเว้าหัวกันนี่แหละเนาะพี่น้อง มันบ่มีดอกแนวนั้น
หลกกล้าสามคนเนาะพี่น้อง ผู้หนึ่งก็ถือกล้องยืนถ่าย
แค่แต่การพลอย ลกมัว
บาบุญเพ่งน่ะบ่ได้มาลกซอยพี่น้อง
บ้า
เพราะว่าบาบุญเพ่ง
หลังกล้องนะสาวปูน่านั่งอยู่ขั้นเด้อหลังกล้องอันเด้อ่
แน มีคำว่าพี่น้องเอ้ย
ปนาอันนั้นเพิ่นทำท่าดอกพี่น้องเอ้ย
มาเข้ามาแต่วิอยากก็คือเห็นคลิปกันก่อนแล้วพี่น้องกินข้าวแล้วล่ะกะ บาบุญเพ่งมาสักผ้าให้เมีย
น่าเน้นบอกพี่น้อง
เฮาก็ลงมาโลกาใส่ปลามวยพี่น้องเอ้ย
ได้เวียกกูเลยเด้เวียกหนึ่งบ่เพ่
หนึ่งเข่ากะกูนี่สักเครื่องกะกูนี่ ยกแข้งยกขากะกูนี่
เออ ข้าวถ่ายคลิปแล้วเมื่อหนึ่งขาวเด้อ
น่ะ เว้าเฮากะสุด อันนี้มันบ่แม่นว่าเว้าว่าสิเฮ็ดได้เนี่ยมันเว้าประสด
อ้าวอย่าละปวดหนึ่งขาว
บ่เลว
ลกง่ายง่ายพี่น้องก็นะปล่อยปล่อยขนาดลกขึ้นมาบริเตได้พี่น้อง ง่าย
เสียเอาซื่อๆเนาะ
แม่
<laughs>
ง่ายเกิน เงือด
ง่ายเกินหนักยังบ่ฮอดร้อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้องก็ชิลกอะไรอะลกก็ได้อยู่ก็ยังเพิ่นดำบ่ทัน
พูน
จังได้ล่ะอย่ามันเยอะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเพิ่นสาวพูน
อย่ามันยึง
ฮอดพูน
ลกไว้ก็ได้อยู่ดอกยันเพิ่นมัดบ่ทันยันเพิ่นดำบ่ทันจักเช็ดได้แหละ อีต้นกะยันกะยึง เฮาก็สิคอยลกคอยย่างไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ดำหน้าปีนี้คนบ่หลายเนาะพี่น้อง
แม่น ใครแน่พี่น้องใครแนวหนึ่ง
แต่เก่า
มื้อนี้มีผู้บ่าวมาโลกน้ำพี่น้องเลย
ผู้บ่าวกัน
บ่าวบันดอนบ่
บ่าวบันดอนพี่น้องเอ้ยผู้บ่าวก็เพิ่นสิอายกล้องเด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่เคยพ้อแสงแดดเนาะบ่แม่นเนาะเพิ่นบ่เคยพ้อกล้องโอ้ย
ว่าบ้านพี่ปอบเนาะพี่น้องบ่เคยพอแซงแดด
<laughs>
โอ้ย
เพิ่นบ่เคยขอแซง
พี่น้อง
เออ
สว่างว่าซั่น
เอ้ย มื้อนี้ก็มื้อแรกแหกมานเนาะผู้บ่าวเพิ่นก็สิอายกล้องในจักหน่อย ก็รอผ่านไปจัก2-3มื้อกินข้าวกะถ่ายคลิปด้านหน้ากะถ่ายคลิปลกกะกะถ่ายคลิป
กู
เพิ่นก็สิสิ้นเองพี่น้องเอ้ย
บ่ปุ้ย
ฮะ
ต่อไปกูรีบเขาบ่นอน
<laughs> บ่ามัวต่อพี่น้อง วันนี้ก็บ่นอนก็บ่ได้เลยเนาะ
บ่มีอันน่ะบ่เนาะ แบบแม่งหยังก็แม่งตะกะแตนหยังนะแต่เก่าหลายๆเด้
มันลกกะใหม่พี่น้องกะบ่ทันเก๋กะบ่ทันลายลกขอนขอนใกล้สิแล้วนะลายได้ตักเตน
บ่ อืม
น้องเดือนก็ลงมาลกน้ำพี่น้องเอ้ยบางกี้แต่ว่าเพิ่นขึ้นไปเลย
บ่ได้ว่าจะตักแต่แน่อันบกมันก็สิเกิด
อืม
บ่งก็ลายได้นี่
มันแลบ่อยากเห็นแบบธรรมชาติปานใดเนาะพี่น้องก็เห็นส่ำนี้แหละเนาะ
ดีแหละที่มันบ่เกิดแต่มันปรารถนาให้มันเกิดดอก
<laughs> บ่
มันบ่พออิ่มย้อนหากินน้ำใหม่เอา
อิหยังปะ
พวกตะแตนบ่
มัน เป็นศัตรูพืชบ่
เออ
โอ้ยกะก็พอดีดำเปลืองเนาะ
ลกกระมวนพี่น้องเลย
แต่ว่าขั้นบ่ดำก็จักเช็ดได้เนาะพี่น้องบ้านเมืองหมู่ดำเบิดแหละ
จกไปน้ำ
แม่ กะแม่น้องเดือนน่ะยังอ่อนแห้งจะเข้าไปได้เลยสิได้ดำ สิถาป้ามวยแล้วเบิดผู้ใดพี่น้องเอ้ยมันจังได้ดำหลายคน
ผู้ดีแบบว่าโลกและมือสอดนะ
เอาแบบนั้นแล้วบ่
เนาะพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลงก็ประมาณนี้แหละเนาะ แสงแดดอ่อนๆ
แม่
ตะเวนบ่ทันได้ตกดิน
แม่น
ใช่แต่ว่า มีโฮมพี่น้องเอ้ย
ตะกร้าเฮาตีเนาะพี่น้องผู้อยู่ทางน่ะ
แดด
เลี้ยวไปดูพี่น้องผู้ป๊าดติโต ตะกร้าซึ่งเฮาอยู่ข้างเบื้องนั่นเนาะ
ใส่จ่องใหญ่เอาไปเลย
<laughs>
ใส่ขั้นห่มใหญ่
เจ้าใหญ่กับใครอยู่
อย่าแต่จ้องใหญ่จ้องน้อยอันพ้นตกจ้องน้อยก็ยังบ่มี
ชื่อ
<laughs> จะกั้งให้ลูกก็ยังบ่มีได้เอาผ้าอัน โอ่งกั้งให้ลูกมื้อน่ะเลี้ยงงัวฝนตก
เมื่อนะมาบุญเพลงกันพาลูกเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย เอาฟ้าอัดกับผู้อีกังให้ลูก
ลบเลยให้มันหักกัน
อย่าว่าแต่จ้องใหญ่จ้องน้อยก็ยังบ่มี ดอนนี่ก็ใกล้ๆเลยเนาะพี่น้องเอา คู่ขี้สูสีกันเข้าไปเนาะพี่น้องเอา
มีกันเจ้า
สองมือลก สองตีนเขี่ยสองมือลกพี่น้องเอา
โย
คู่ขี้สูสีไผสิแล้วก่อนกัน
แกงกูบ่
เอาได้ไหมปั้นเครื่องก็ได้ก็ยองก็ได้ไหม
แซวปันแซวมวยพี่น้อง
ว่า
เจ้าหน่อยก็ขี้ต้มนี่แล้วเนาะพี่น้อง
ของ
ผู้ลกเลยลกผู้แซวเลยแซว
เตื้อยเตื้อยอยู่ งัดงัดงัด
บ่เห็นพี่น้องบ่เอาอันนั้นมัน
เห็ดในแม่แบบน้ำแตกกระจายนะเอาแล้ว ฟังกันหาวกันหึ้นนี่ตีมือแหลกกันเลย พี่น้องเพิ่นจะเห็นนี่
มันบ่แม่นมือแรกแหละบ่โค
พี่น้อง พี่น้องอยากเบิ่งอยู่บ่พี่น้องแบบว่าขี้ต้มกระโดดนะพี่น้อง
อย่าได้ มาฮอดบัดนี้แล้วเลยพี่น้องเอ้ยยังอัน ยังน้อยหนึ่งบัดนี้ ไปเบิ่งทางนั้นเนาะพี่น้องบัดนี้ป๊าดโต้ยังก็เติดเลย
พี่น้อง มีอันตำนานมาว่าคนน่ะตีกันนั่นนั่นน่ะหน้าน้อยเพิ่นว่า คันหน้าอันคันด้านหน้าหน้ายังหลายนั่นดำซอยกันบันเดือน้อยเดียวนะพี่น้องไผก็อยากขึ้นก็ได้เอาซะว่าซั่นเพิ่นก็อยากหายก็จะตีกันยอดผู้ใดโคพี่น้องน่ะเอ้ย อันนี้ก็จักว่าเพิ่นอยากตีซะบ่จ้าพี่น้องเอ้ยแล้วน้อยหนึ่งไปเพิ่นเอาผู้เดียวเพิ่นย่างปบเนาะ
ว่าไอ้มันลกผู้เดียวบ่
ไผก็อยากไปไว้เพิ่นก็อยากขึ้นไว้เนาะสิว่าปลาให้ลกอยู่ผู้เดียวเพิ่นสู้แล้วหัวพี่น้องเอ้ย ให้แต่เพิ่นอายกล้องพี่น้อง
พอดี ถือมัดเครื่องคุ้ยเพิ่นได้
เพิ่นอายกล้องอยู่ในหน้ากล้องมันก็เลยบอกกล้าว่าเฮาปิดกล้องเดี๋ยวเพิ่นสินวดจังบ่จักพี่น้อง
มัดถือหมอนี่หมอมัดเครื่องคุ้ยได้นี่
น่ะ ลูกอันลูกผู้ชายพันธุ์ดีบ่
เออ
หรืออีหยังหรืออันนักสู้ปั้นข้าวเหนียว
จัก
นักสู้ปั้นข้าวเหนียวแต่ว่าน้องเดือนสบายดีป่ะลุงดูลูก
มันก็แล่นมายังแตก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 
มันเดินแล่นมาผาก
แล่นมาแบบมายิงแขว
สบายดีป่ะลุงงามๆลูกหล่ะ
สบายดีป่าลุงฝากติดตามช่องน้องเดือนหน่อยเด้อ ขอบพระคุณล่วงหน้า
ได้หยังในมือน่ะลูก เบิ่งดู
ยางเต้น
ยางเต้น เต้นให้พ่อเบิ่งดู
เต้นบ่เป็น
นี่คือมียางซะ
ยางเต้น คนเต้น
ยางเต้น คนบ่เต้น
ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า
นี่สะปุยเพิ่นหึนเพิ่นต้นบ่ได้แล้วพี่น้อง เพิ่นจะขึ้นแล้วพี่น้องผู้
ลาแล้วพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เฮาหน่อยเด้อ บ๊ายบาย
ติ๊งติ๊ง